โอเคนะครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับในช่อง Pew X one นะครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่นกันในเกม One Piece bounty rush นะครับทุกคนเออนะครับก็ได้กลับมาเล่นอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะกลับมาเล่นนะครับก็แน่นอนทุกคน มารีวิวลอนะครับ ลอบุกถล่มโอนิงาชิมะนะครับทุกคน ครับเส้นเหรียญก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ทุกคนน่าจะรู้น่าจะรู้อยู่เลยนะครับ ว่าสกง skill นะครับว่า คุณสมบัติมันเป็นยังไงนะครับ ผมบอกเลยครับตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ผมบอกเลยว่าผมจะเอาตัวนี้นะครับ ไปล่า อี เอ็กซ์ นะครับทุกคนเออ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอเกมแรกเลย โอเคนะครับก็เกมแรกนะครับ ก็มันอยู่ที่ด่านนี้นั่นเองนะครับ ทุกคน เออโอเคโอ้โหมีชิริวตัวใหม่ด้วยนะชิริวเนี่ย โอเคนะฝั่งผมนะพลังรวมแสนหนึ่งนะครับทุกคน เฮ้ยทำไมพลังรวมน้อยจังวะ โอ้โหของเขาแปดหมื่นเองทุกคน เฮ้ยผมว่าตอนนี้เนี่ยง่ายว่ะทุกคนง่ายว่ะ ง่ายนะครับทุกคนตอนนี้ คือแพ้นี่ก็ไม่รู้เลยนะครับทุกคน ไปดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคน น่าจะเจอ มือใหม่อยู่นะครับตอนนี้เพราะว่าไอดีผมก็ แรงบีเองครับทุกคน โอเคฝากมันยึดผมไปก่อนเลยแล้วกันฝากเพื่อนด้วย เดี๋ยวให้โอเคไม่ยึดด้วยนะครับ ที่จะยึดเองก็ได้มา
俺は殺人は好まない。
โอเคเรายึดไปทุกคน ยังไงเรารู้แล้วว่าเราไหวอยู่แล้ว โอ้ จิ้มไป ไม่ใครตายด้วยครับรูมไปเลยโอเคชอตหนึ่งครับตายไปหนึ่งตัวตอนนี้ เอ้ยเออเข้ามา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  โอเคตายครับผม เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับผม โอเคป่ะ เราเก็บนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเราไม่ให้ใครนะเออ เฮ้ยทำไมมันไปกองอยู่ตรงล่างอ่ะน่ะ เออเฮ้ย มันมีตัวแหลมว่ะ เฮ้ย เย้ไหวอยู่ครับทุกคนไหวอยู่ไหวอยู่ พี่บุกเลยน้องชายพี่บุกเลยน้องชาย โอเคล่วงไปครับคาตากุริมาคาตากุริมาโอ้โห เรียกว่าอะไรมานี่นะนี่เอาดิดอได้ดอได้ดอได้เขาลงไปล่วงดิครับ ที่ดอได้ก็เสร็จหมดอะครับอืม ชิริวเหรอชิริวเหรอชิริวเหรอ เห็นว่าเก่านี่ชิริวอ่ะ เห็นว่าเก่าเห็นว่าเก่าโอ้โห ล่วงดีครับทุกคน อืมล่วงไปหนึ่งฮะ เฮ้ยทำไมมากองอยู่ตรงนี้ก็เต็มเลยเนี่ย อย่ามากองตรงนี้สิเฮ้ย เดี๋ยวก็แพ้หรอก นี่ทำไมมันกระตุกกระตุกโอเคกระตุกกระตุกนิดนึงครับทุกคน มา เห็นหนวดขาวนะหนวดขาวมาตรงนี้ เอาทำอะไรกันแบบนี้ก็ไปหนึ่งดีครับหนวดขาว โอ้ย อย่ายึดธงว่ะไม่ยึดนะ หนีนะครับทุกคนโอ้โหอะไรวันนี้หนีอะไรฮะ แบบ เจอรอพี่ไปถึงกับหนีอะครับ เกินเกินที่เรายึดธงไปทุกคน เรียบโอ้โหแบบ ดอทดอทนะดอทได้นะทุกคน แต่ลงไปก็ตายอยู่ดีนะครับเออดูเพื่อนเราดิไปซ้อน ซ้อนโคตรเยอะ เฮ้ย วิ่งมาแบบนี้ ก็ล่วงไปดีครับวิ่งมาแบบนี้ โอเคครับทุกคนตาเลขของเราก็จบไปแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับตาที่สองนะครับก็เจอเป็นด่านเดิมอีกแล้วนะครับทุกคน ครับพี่ต้องขอ แบบถ้าเสียงรถมันเข้าก็พี่ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่ารถมันเยอะครับทุกคนเออ นับเรามาดูพลังรวมทีมเรากันดีกว่านะครับทุกคน ว่าจะเท่าไหร่นะพลังรวมทีมทีมเราเนี่ย กับทีมเขานะครับ พลังรวมทีมเราครับแปดหมื่นนะทุกคน เฮ้ยทีมเขาเจ็ดหมื่นห้าเองทุกคนเฮ้ยไหวชัวร์ว่ะตอนนี้ บอกเลยว่าไหวชัวร์ มาทุกคนก็นี่คือแบบ หลักของพี่ก็เล้งไม่สูงนะครับทุกคนคือเล้งมันยังอยู่ต่ำๆอยู่นะครับเออก็แบบ เจอพวกแบบมือใหม่นะครับเออเจอมือใหม่นะครับทุกคน โอเคไปทุกคน บอกเลยว่า ได้เรียบเออดึงตรงหน่อยดึงตรงหน่อยไหว เรามาดูทุกคนว่าจะไหวหรือเปล่าครับตอนนี้อ่ะเออ ดึงธงดีเอาไม่ดึงธงอ่ะก๊อตอุซบ ไอ้นี่ไม่ใช่ก๊อตดิไอ้ อ่าอุซบร่างวาโนะ อะไรอะไรอะไรเอสอะไรเอสโอเคแตกไปหนึ่งอะ เอ้ย อะไรรอครับล่วงไปอีกหนึ่งคนครับทุกคนเออ เฮ้ยกลับไปดูบ้านหน่อยเฮ้ยกลับไปดูบ้านหน่อย คือแบบฝั่งผมนี่คือแบบแบบรู้ดิ ปีครับ เอาอย่างเดียวเลยไม่กลับไปดูบ้านแล้วตอนนี้
俺は殺人は好まない。
เฮ้ยกลับไปดูบ้านบ้างเฮ้ย เนี่ยฝั่งเขาแค่ได้ไม่โจ๊ดตัวเดียวเนี่ยทำไมฝั่งเราไม่ชนะวะ อ๋อ เฮ้ยนี่มันวัยรุ่นไหลกระแทกนี่นะเฮ้ยวัยรุ่นไหลกระแทกไปไหนแล้วเนี่ย วัยรุ่นไหลกระแทกวัยรุ่นไหลกระแทก วัยรุ่นไหลกระแทกเฮ้ยไม่ตายด้วยว่ะวัยรุ่นไหลกระแทกว่ะไม่ตายด้วยวัยรุ่นไหลกระแทกว่ะ หืมล่วงไปครับ วัยรุ่นไหลกระแทกอะเออไดมอนด์โจ๊ดนะตัวใหม่ด้วยตึงนะตัวเนี้ยอึดมาก ดีครับที่มันเร็วน้อยเฮ้ยกลับมาดึงธงหน่อยก็ได้เพื่อน เฮ้ยกลับมาดึงธงหน่อยสิ เล่นอะไรกันวะนี่ครับทุกคน ไอพี่งงเหรอจริงๆนี่มันเล่นอะไรกันวะ นี่มือใหม่ก็แบบนี้ทุกคนเออแบบมันเล่นกันแบบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ จะเล่นก็เล่นเออเฮ้ยก็ดูพวกตัวนี้นะเป็นงานนะครับก็ดูพวกตัวนี้เป็นงานมากครับทุกคน บอมแมนด้านหลังอ่ะเอาด้วยแล้วกัน บอกเลยก็อุซบเป็นงานนะเว้ยเฮ้ย ลงไป เรียบหมดครับทุกคนโอ้โหตึงนะตอนนี้ตึงอยู่ ถ้าเสียงรถมันเยอะพี่ต้องขออภัยด้วยนะครับตัวเดียวรถมันเยอะจริงๆนั่นแหละเออ เฮ้ย ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วยเออสวยลูฟี่ ลูฟี่ไม่โคตรเอาอ่ะพี่อ่ะ เฮ้ยมันดันล่างกันเต็มเลยอ่ะทุกคน เอ้ยเอ้ย อืมทำไรทำไร กลางลุงไปหนึ่งทีโอเคแตกเราเซมอนโจส โอเคทุกคนนะคือตัวนี้คือจริงๆแล้วมันเล่นง่ายมากนะทุกคน
お前らが敗者でいいだろ。
เล่นง่ายครับโอเคนะครับ อ่าวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ ครับตัวต่อไปนะครับที่พี่จะเอามาเล่นนะคือเป็นคิดนะครับคิดถล่มโอเนชิมะนะครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับทุกคนโอเคนะครับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ